เอา
เอาแต่เยอะเห็นแต่เยอะ
แล้วลูกไปสิแล้วบัดนี้
ยายกลมให้หน่อย
บ่กระไปตี
อย่ายานมันไม่ได้ตก
โอ้หัวดำนะผู้ดำมันมาแต่
มันไม่ได้ดำมันในแกงแท้ เอาลูกไปสิแล้วเอากำลังกายบอก
คนดำคนนั้นเบิก
วัดกันนึ่ง
นั่นก็เราได้ตีลูกน้อยนุ่มนี้ก็มัน
วัดกันนึ่งมาเลย
เอาออกกำลังกายหนึ่งสองสาม
เรื่องวัด
เอา
แต่ว่าวันนั้น
ยายเข้าไปในเฮือนแล้วยายยาน
เนินไปโบล่า ยาง ยาง
ระดับไฟ
ยายจะเย็ดแก
ยายยานเข้าไปแล้ววันนี้เข้าไปลักลีละ
มือละเป็นยานบาปเลย
ยาน
เห็นบ่สามีจะขาดหัวเข่าหรือบาปนะ
นี่ ยายแตงโม ถ่ายยายแตงโมคนสวยหน่อย
อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
สวยยังไม่เสร็จ
คือเปิดแท้
เกิดมาผู้ให้ก็งามเลยซ้ำนี่ล่ะ
ไปเอาทิชชู่มาเนาะ
ได้
รถนะ
กระย่าดอก
ทิชชู่เปียกเช็ดหน้าผากออกหน่อย
ไม่นายมาเนี่ย
เต็มไปด้วยเลือด
โอ้ยอยู่กระเป๋ามันก็ได้กระดาษทิชชู่อะ
โอ้โหคือเปื้อนเลือดใช่ไหม ถ่ายยังไงไม่ให้อ้วน
เบิ่งน้ำเบิกดำมันมา
วิเอ้ย มันหมดอะไร
เอาจับไปรถ
เจ้ากินมันไหมบ่
ทำนั่นล่ะ
เสื้อกระเป๋า
บ่
ฮะ
เจ้ากินนั้นไหมบ่
เออจับไปรถ
ทิชชูเห็นใช่ปะ
อ้าวมันมีเปะมีอันนั้นละเอ้า
เออทิชชูนั่นน่ะ
เอายายออกมาแล้วยายออกมาแล้ว
ว่าเราเอาพันอันเดิมไปได้
ยายคนขี้ย่าน
ตีเล็กน้อย บ้าน
ไปนั่ง
บ้งผู้ดำแดงมันมากเลย
โอ้ยมันตกถ้าเขามันดังนะเขาซื้อ
ไม่แห้งดิ
ขันก็จะรักเลย
จะบ้าน
ข้ามัน
เอายายแตงโมอุ้มอะไรมาหม้ออะไรอ่ะมา
เออ
ดูกันว่าหม้ออะไร
แกงหน่อ
จ้าเอ๋แกงหน่อไม้อ้าวหรือสำนีแหละ
จังหวะเอาหรือไม่เอา
อ้าว
ไปรถเอาไปรถ
เอา
เฮ้ยหน่อย
เอาโลด
โอ้มันเยอะนะจำไม่ที่ทานเจ๋ง เป็นที่มันเด็ก
ผมสั้นแล้วย้อมสำบายเนาะ
ยังเยอะมันยาวมันนาน มาเลยดำมาเลย
แม่แม่แม่
ผ้าเบิ่งอันผู
แม่
ผ้าเบิ่งอันน่ะผ้าเบิ่งอัน
อันนี้เหรอ
ผ้าเบิ่งพุ่น
มันมาเงียบเลยเฮ้ย
อันนี้คือ <laughs> อันนี้ก็มืดฝน มืดฝนเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกฟ้าก็ร้องนะแต่ว่าจะทำคลิปเฉยเลย มืดมานะคะมืดมาทางภูเหล็กไฟ
ไม่ นี่เห็นบอกมันดำมันดำมันแห้ง
มืดมา มืดทางภูเหล็กไฟนะคะมืด ทางกกตูมดงหลวงตกแล้วนะคะ อันใหญ่ก็หายไหน
ไม่ได้
หายแม่
ปิด
พี่เลย ดูกันแหละห้ากับบ้านมันไก่ชื่อเหยียบ
อ้าว โกบแล้วนะโกบแล้วโกบแล้วแต่ก็ทีหลังนี้ครึ่งชั่วโมง
เออ30 นาที
30 นาทีเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นสีอะไร
สีเละๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนละว่าฟ้าดังเลยไม่แท้อันนี้ก็เพิ่มก็จะดี ก็ทำละทีมโทรศัพท์
มันนั้นเป็นเละเลย
ก็ดีก็ดีนะนี่ คนว่ามันบลาบ
แสงเลยเนาะมันเป็น
เออ ลมอะไรพัดมา ลมอะไรพัดมาเรามาดูกันว่า มัน
สวยจังเลยนะ
เราจะมาลุ้นกัน เราจะมาลุ้น
จะเป็นสีอะไร
เราจะมาลุ้นกันว่า วันนี้มันจะตกหรือไม่ตก
ตกแน่นอนเดี๋ยวมันจะลงมาเป็นนางหนุมาน
ยายแตงโมว่ามันจะตกไหม
ตก
<laughs> ไม่ตกเราก็ไปกรีดยาง <laughs> อยู่ตอนนี้ยายย่าน
ที่แล้วจัดการ
บุ๋มโม
อันนั้นบ้านป้าถอนอยู่นู่น
ม่วนกันลืมเสื้อ
มีเหม็นเนาะสีอันสีบารินาบ่
ไม่เหม็น
อันนั้นหอมตัวอีอันนึงนะมันหอมนะ
อืม
ตัวจริงเสียงจริง
ฝากกดติดตามช่องน้องแล็กแฟมิลี่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe นะคะ ใบมะกรูดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยายแตงโมวันนี้ไปกรีดยางไหม
ไม่ไปหรอกฟ้ามันมืดขนาดนี้
ใส่จะว่ามันบ่ตก
ตกแน่นอน 80%นู่นไง
ก็เลยก็กะลีนั่งหนังอะไร
ยายกรมเดี๋ยวก็ยายกรมจะคอกเฉย
เอ็ดไม่นี่เอ็ดนี่เลิกอ่ะ
ขนาดได้เป็นก้อย